สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับเฟรม PLF นะครับผมวันนี้มีเรื่องหนึ่งของ X3 นะครับ ก็คือเราน่าจะรู้จักกันเรื่องไฟ 3 ดวงเนาะก็คือจะขึ้น ABS DSC แล้วก็ Run Flat Tire นะครับผม ซึ่งปกติแล้วตัวนี้เราจะเจอในพวก F30 F32 33 34 อะไรทั่วๆไปนะครับ แต่รู้ไหมว่าจริงๆแล้ว X3 F25 ก็เจอหลายคันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ ยากกว่า F30 ก็คือถ้ามันขึ้นแล้ว มันขับไม่ได้ F30 อะไรเป็นต้นไปพวกนั้นเนี่ยก็คือขึ้นแล้วก็ยังขับได้ปกติแค่ว่าโอเคระบบการควบคุมการทรงตัวต่างๆ ไม่ทำงานไม่ได้ต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าขึ้นปั๊บนี่คือเหมือนล้อล็อกเลยครับ เพราะว่าเนื่องจากมันขับ4ทีนี้พอเวลาขับ4ปั๊บเนี่ย ถ้ามันจับว่าล้อไหนผิดปกติปั๊บมันจะล็อกทั้งระบบครับ มันจะขับไม่ได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับนี่ก็เสียบคอมแล้วนะครับ ก็ขึ้นมานะครับ จะเห็นชัดเจนนะฮะว่า Wheel Speed Sensor นะครับ Front Right นะครับ ก็จะขึ้นนี่ฮะไฟ 3 ดวงนะครับ ทีนี้ขึ้นมาเป็น 4 ดวง <laughs> ก็จะมีนะฮะทางซ้ายเป็น Run Flat นะครับ ตรงกลางเป็น DSC ทางขวาเป็น ABS นะครับ และขวาสุดอันนั้นก็จะขึ้นตัวของเบรกนั่นก็คือเตือนระบบเบรกมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันครับ นี่ต้องดูกันด้วย ขึ้นมา 29 ครั้งแล้วนะครับตัวนี้หนักมากนะครับ ABS sensor ตอนนี้นะครับเราอยู่ในช่วงของการทดสอบขับนะครับ X3 F25 ที่มีการเปลี่ยน ABS sensor นะครับผม คันนี้เช็คแล้วเจอว่าเป็น ABS sensor หน้าขวานะครับที่เสีย แล้วก็ที่เกริ่นมาตอนต้นนะครับที่ว่า F25 เนี่ย <coughs> เวลาที่ ABS sensor เสียเนี่ยครับจะหนักกว่าพวก F30 หรือ F20 อะไรพวกนี้ครับที่เราเจอกันบ่อยๆเนาะเพราะว่าอาการ ABS sensor เนี่ยใน F20 F30 31 32 34เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เจอเรื่องปกติเลยนะครับ เป็นอาการประจำรุ่นเนี่ยเขาเรียกกันดีกว่า ส่วน F25 เนี่ยเจอบ้างครับไม่เยอะ แต่ก็ บอกไม่เยอะก็ไม่ได้นะก็เจออยู่เหมือนกันนะครับแล้วสิ่งที่บอกว่าสิ่งที่ต่างกันกับ F30 ก็คือว่าเวลาที่เขาเป็นเนี่ย เขาเป็นปั๊บแล้วเขาขับไม่ได้นะครับ อย่างรถรุ่นอื่นเวลาเป็นเนี่ยเขาก็ยังขับได้เนาะแค่ ABS ไม่ทำงาน DSC ไม่ทำงานเลยเฉยๆนะครับ แต่ใน X3 ไม่สามารถขับได้นะครับ เพราะว่า รถจะจับว่าล้อหนึ่งมันมีการ สลิปหรือวิ่งไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ คือรู้สึกรถมันมีการลื่นไถลเยอะอะไรเงี้ยครับผมนี่พอล็อกปั๊บมันล็อก 4 ล้อเลย เพราะว่ามันขับ 4 นะครับ มันก็เลยจะเกิดอาการขับไม่ได้นะครับ มันก็จะขับไปก็กึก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 อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเจอเยอะๆกันเยอะเหมือนกันนะครับ ที่เจอกันงั้นตัวนี้ที่บอกขึ้นปั๊บไม่ต้องขับครับสไลด์เหอะ ก็คันนี้เรียบร้อยนะครับ เคลียร์แล้ว smooth ไฟ 3 ดวงไม่ขึ้นแล้วนะครับ ลองขับทุกอย่างปกติทุกอย่างครับ ก็ พร้อมส่งรถได้แล้วครับผม
Subscribe to my channel.